มัคคุเทศก์น้อย จะพาคุณเที่ยวทุกที่ มัคคุเทศก์น้อย เต็มร้อยสนุกทุกเส้นทาง
หนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อนอกจากผ้าอะไรนะผ้าไหมแพรวา ก็คือไดโนเสาร์ถูกต้องไหมครับ
อีสานโนซอรัสอัธวิพัชชินะคะ เป็นไดโนเสาร์คอยาวหางยาวเดินสี่ขากินพืชเป็นอาหารอายุประมาณ สองร้อยเก้า ล้านปี
เดี๋ยวพี่น็อตนับหนึ่งสองสามแล้วจะกระโดดนะ โอเคไหม นับหนึ่งสองสามฮึบ เป็นไง เป็นไง
ไม่
ง่ายกว่าเยอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมัคคุเทศก์น้อยเฮ้ยออกมาผิดคิวผิดคิวเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่หนึ่งสองสามสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมัคคุเทศก์น้อยเอาไว้ เย้ อ่าพี่น็อตเองนะครับผมอยู่กับน้อง
คุณครับ
แล้วก็น้อง
โนอาครับ
วันนี้พาพี่น็อตและเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนครับ
พิพิธภัณฑ์สิรินธรครับ
อือหือแล้วเราล่ะครับ
สะพานเทพสุดาครับวัดสักวัน
นี่ครับ
คุ้มข้าวครับ
กินข้าว
เหรอครับแล้วที่ไหนอีก
มีที่ภูสิงห์ครับเป็น
มี ภูสิงห์ครับ
วัดพุทธาวาสครับ
แสดงว่าแต่ละที่ที่จะพาไปเนี่ยเป็นที่เด็ดๆทั้งนั้นเลยแต่จริงๆแล้วจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อนอกจากผ้าอะไรนะผ้าไหมแพรวา ก็คือไดโนเสาร์ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เลยเราเลยมายืนอยู่ที่หน้าศูนย์พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะฮะ หากพวกเรากำลังสบายปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายปรบมือพัน เยี่ยมมากคึกคักมากครับผมเราอยู่กันที่วัด
สักวันที่ภูกุ้มข้าวครับ
ครับผมถามว่าที่นี่มีดียังไงครับ
มีไดโนเสาร์
ไม่มีพระเหรอครับ
มีครับ
<laughs> พระก็มีเหมือนกันอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณนี้เนี่ย ขุดพบซากไดโนเสาร์เยอะมากจริงๆไดโนเสาร์อาจจะอยู่มาก่อนแล้วเขาก็เสียชีวิตลงแล้วก็มีวัดเกิดขึ้นพอมีวัดเกิดขึ้นปุ๊บก็ดันมาขุดพบเจอซากไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยรวมไปถึงใกล้ๆกันตรงนี้ครับก็มีพิพิธภัณฑ์สิรินธรซึ่งมีซากไดโนเสาร์เยอะมากถูกต้องไหมครับ
ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวให้น้องๆนะครับทั้งโนอาแล้วก็น้องคุณนะครับผมพาพวกเราชาวมัคคุเทศก์น้อยไปเที่ยวกันดีกว่าครับลุยเลยพวกเราไปทางไหน
ขึ้นไวเลยครับ
นี่ทางนี้ก่อนเลยอันนี้ไดโนเสาร์กินพืชหรือกินสัตว์
กินพืชครับ
นะ
ไทรเซราทอปส์
ไตรเซราทอปส์
ไตรเซราทอปส์โอเคเป็นกิน
พืชครับ
พืช
กินพืชครับโอเคไปด้านบนครับเชิญฮะ วิวสวยแต่หายใจไม่ทันแล้ว เมื่อยตูดไปหมดแล้ว เอา ร้อยสิบสี่ขั้นครับขึ้นมาแล้วจะเจอนี่เลยพญาเต่า ขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบสี่ขั้นมาเจอพญาเต่าเดี๋ยวเรามาขอพรพญาเต่าพร้อมๆกันครับเชิญจ้าไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ในวัดเรามาดูกระดูก เดี๋ยวมันไม่ค่อยดีแล้วนะลูกกระดูกอะไรกระดูกไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไดโนเสาร์ครับ
โอเคฟอสซิลไดโนเสาร์ซากไดโนเสาร์ ที่ถือว่าเป็นแหล่งขุดค้นที่เยอะที่สุดในประเทศไทยอยู่ด้านหลังของเราตรงนี้
ครับ
นี่มีการหยิบขนมด้วยเอาขนมซ่อนไว้ข้างหลังช่วยดึงขึ้นไปด้วยครับ ดึงหน่อยครับช่วยดึงหน่อยครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปครับ
พวกเราสวัสดีพี่หมีหันไปสวัสดีสวัสดีครับเด็กๆพี่หมีครับจะมาช่วยเป็นวิทยากรสิ่งที่อยู่ด้านหลังของเราตรงนี้เนี่ยคืออะไรจะเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมดเลยอยากรู้ไหมครับ
อยากครับ
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าด้านหลังของพวกเราทุกคนตรงนี้เนี่ยนี่คือฟอสซิลไดโนเสาร์ของจริง
ใช่ค่ะ
ที่ขุดค้นพบจริงๆตรงนี้เลย
มีทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกัน
ตรงนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่ค่ะ
โอ้ยทำไมเป็นชื่อไทยอ่ะครับ
เป็นชื่อไทยเพราะเราทำการศึกษาวิจัยแล้วเทียบเคียงแล้วพบว่าเราไม่ซ้ำใครในทั่วโลกเราสามารถทำการศึกษาวิจัยแล้วตั้งชื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยของเราได้แต่ถามว่าทำไมไม่ตั้งชื่อว่าภูคุ้มข้าวเพราะตรงนี้เป็นภูคุ้มข้าวใช่ไหมคะเรามีการศึกษาวิจัยเจอก่อนก็คือที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นก่อนที่จะมาเจอที่นี่
โอเค
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แต่มาเจอที่นี่ขุดค้นอย่างเป็นระบบมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไล่มาจนถึง สามสิบแปด เราก็มาเจอไดโนเสาร์ตัวที่บอกว่าซ้ำกับตัวที่ภูเวียงทำการศึกษาวิจัยพบว่าเป็นชนิดเดียวกันสายพันธุ์เดียวกันก็เลยต้องตั้งชื่อเหมือนกัน ก็เลยมีชื่อว่าภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่
โอเค เข้าใจแล้วเด็ก
หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานแห่งเทือกเขาภูเวียงนั่นเองค่ะ
ๆใครคือคนแรกที่แบบมาขุดพบเลยว่าแบบอ๋อไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ที่นี่เป็นพื้นที่แห่งไดโนเสาร์
มีเอาการเอารถแบ็คโฮนะคะ
ครับ
มาขุดนะคะเกรดหน้าดินแล้วเผอิญว่ามีกระดูกนั้นโผล่ขึ้นมา
อ่าฮะ
อ่าท่านก็เลยเก็บนำชิ้นส่วนตัวอย่างที่เห็นโผล่จากหน้าดินนะคะเก็บไปไว้ที่กุฏิ
ครับ โอเคเก็บไว้เฉยๆเลย
นะคะหลังจาก เก็บไว้ก่อนหลังจากนั้นตอนนั้นเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรธรณีมาทำสำรวจแผนที่ทางด้านธรณีแล้วก็มาพักค้างแรมที่วัดสักวันนะคะแล้วท่านก็เลยชำเลืองเห็นกระดูกที่ท่านหลวงตาเก็บไปนะคะแล้วก็เลยถามท่านหลวงตาว่าหลวงตานี่คือกระดูกอะไรหลวงตาก็บอกได้เพียงว่าน่าจะเป็นกระดูกช้างโบราณขนาดใหญ่หรือว่าซากดึกดำบรรพ์ขนาดใหญ่หรือเปล่า
ครับ ครับ หลวงตาก็ไม่รู้
หลวงตาก็ยังไม่ทราบค่ะ
โอเค
หลังจากนั้นด้วยความสงสัยของนักธรณีนะคะท่านก็เลยขอนำชิ้นส่วนตัวอย่างนี้ไปทำการศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศสส่งไปอะค่ะ
โอ
เอาข้ามไปนั่งเครื่องบินไปเลยนะคะ
้ อ่าฮะ
แล้วทำการศึกษาวิจัยแล้วก็ส่งผลกลับมาที่ประเทศไทยของเราบอกว่ากระดูกที่เอาไปศึกษานั้นเป็นกระดูกไดโนเสาร์นะคะ
โอ้โห
เราก็เลยมีพี่ๆนักธรณีจากประเทศฝรั่งเศสมาร่วมการขุดค้นตรงนี้ด้วยนะคะ
มัคคุเทศก์น้อย จะพาคุณเที่ยวทุกที่ มัคคุเทศก์น้อย เต็มร้อยสนุกทุกเส้นทาง น้องภูมิใจ ที่กำเนิดเกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทยอุดมสมบูรณ์แหล่งท่องเที่ยวมากมายอยากพาคุณไป ให้เห็นกับตา วัฒนธรรมวิถีชีวิตนานมาประเพณีงามตาต้องอันสี อยากให้ทุกคนมาเที่ยวบ้านหนู จะพาไปดู Amazing มากมายเที่ยวภูเขาแม่น้ำเอารามหาดทรายไปเที่ยวไทยกัน
เคยได้ยินเขาว่าจำศีลไหมคะ ครับ อ่าเขาจำศีลเขาสามารถที่บอกว่าสามเดือนไม่ต้องกินอาหารเขาก็มีชีวิตรอดแต่ว่าไดโนเสาร์นะคะถ้าไม่กินอาหารตายไหมตายเขาปรับตัวไม่ได้เลย
นี่เด็กๆนี่ไงที่พี่หมีบอก
ซิตาโก้
ซิรินทอนเน่
อ๋อใช่ค่ะเป็นโซนไดโนเสาร์สายพันธุ์ไทยนะคะที่เจอในประเทศไทยของเรา
โอเค อุ้ยเราเจอเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่หมี
ใช่ค่ะปัจจุบันนี้เราเจอทั้งหมดสิบสองสายพันธุ์ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เจอที่จังหวัดไหนบ้างนะคะ
ครับ ครับผม
ตัวแรกค่ะเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ไทยที่เจอที่จังหวัดชัยภูมินะคะเก่าแก่ที่สุดที่เจอในประเทศไทยของเราเลยนะคะ
อ่าพวกเราพลิกตัวให้กล้องด้วยพลิกตัวให้กล้องด้วย
อ่ามาดูกันค่ะ ค่ะไดโนเสาร์ตัวนี้มีชื่อว่าอีสานโนซอรัสอัธวิพัชชินะคะเป็นไดโนเสาร์คอยาวหางยาวเดินสี่ขากินพืชเป็นอาหารอายุประมาณสองร้อยเก้าล้านปี
อันนี้คือกระดูก
ใช่ค่ะกระดูกท่อนขาที่เขาเจอ
มันตัวเท่านี้เหรอครับ
โอ้โห
ถ้าตัวใหญ่เต็มที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า เมตรเลย
อันนี้ตัวลูกเห
ครับผม
ตัวนี้เราต้อง
รอครับ
ต้องดูพื้นที่ด้วยกลัวว่าถ้าเอามาตัวใหญ่มากเดี๋ยวจะตัวอื่นจะไม่ได้จัดแสดง
แต่อย่างที่บอกนะครับว่านี้ไม่ใช่กระดูกจริงที่เรามาเสียบไม้โชว์แบบนี้เพราะว่าพี่หมีบอกไปแล้วถ้าเราของจริงมาบางทีมันเป็นฟอสซิลไปแล้ว
สยามโมซอรัสสุธีธรนี้คล้ายกับตัวที่อยู่ในภาพยนตร์จูราสสิกภาคสาม
สไปโนซอรัส
ถูกต้องค่ะสไปโน
เฮ้ย
คือปากจะเหมือนอะไรครับ
เฮ้ย ตอบได้ตอบได้
ปากเหมือนจระเข้
ชื่ออะไรนะ
ใช่ค่ะเก่งมากเลย
สไปโนซอรัส
ปากเหมือนอะไรนะครับ
ปากเหมือนจระ
จระเข้
โอ้โหเก่งมีความรู้ ไม่ธรรมดา
ตัวต่อไปนะคะตัวนี้เป็นตัวที่เจออันนี้ภูเวียงแล้วนะคะ อ่าภูเวียงโกซอรัสรินทอนเน่
เวียง ครับนี่ไงพื้นที่ที่เจอก็คือขอนแก่นกาฬสินธุ์
สกล
สกลอุดรนครราชสีมาชัยภูมิหนองบัวอันนี้คือหมายถึงว่าเราเจอหลายหลายตัว
หลายตัวค่ะชิ้นที่มันกระจัดกระจายกันอยู่นะคะหลายตัวที่กระจัดกระจายไปตามแต่ละจังหวัดแต่ว่ามาสมบูรณ์ที่ภูกุ้มข้าว
หรือ อ๋อเหรอ
ตัวนี้สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
ตัวที่สมบูรณ์ที่สุดก็ที่เราเจอเมื่อกี้นี้อยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
ตัวนี้ทำไมโครงกระดูกเล็กจังเลย
สมบูรณ์ที่สุดในภูมิภาคเอเชียออกเฉียงใต้ด้วยนะคะ
คำว่าสมบูรณ์ที่สุดแปลว่าครบทุกชิ้นส่วนหรือว่าตัวฟอสซิลเองยังแบบ
คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สดมาก
ขึ้นไปค่ะสำหรับของตัวนี้สายพันธุ์นี้นะคะ
ๆจริงป่ะ
ใช่ค่ะภูเวียงเวเนเตอร์แย้มนิยมมินะคะเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่อยู่ในกลุ่มเมกะแรปเตอร์นะคะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ
แย้มนิยมมิ
วิ่งได้เร็วเหมือนกันนะคะเขาอาจจะโลดแล่นอยู่แถวแถวเทือกเขาภูเวียงสำหรับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เราเจอ
ครับผมนี่นี่คือส่วนของหางของมันนะลูกนะนี่ส่วนหางยาวมาเปิดไฟได้จะบ้าเหรอนี่ไฟฉาย
เห็นไหมคะ อันนี้ฟันแหลมคมก็จะกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารนะคะ
ถ้าตัวมันอยู่ไหน
ส่วนตัวที่แปลงโฉมมาที่เด็กๆบอกว่าเหมือนทีเร็กใช่ไหมตัวนี้สยามโมไทรนัสอีสานเอนซิสนะคะ
ครับ
ที่มีตัวจำลองอยู่ด้านหน้า
ใช่ค่ะ
จุดเด่นก็คือตัวแขนเขาจะสั้นสั้น
ขอนแก่นเจอก่อน
สั้นแล้วก็ฟันแหลมคมนะคะนักล่าที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งเลยค่ะคำว่าสยามโมไทรนัสเราตั้งชื่อนี้เพื่อเป็นเกียรติกับประเทศไทยของเราดูจากคำว่าสยามนะคะ
หน่อย อ่าฮะ ครับ
แล้วก็เจอมากแถวภาคอีสานก็เลยชื่อมาต่อรวมกันว่าสยามโมไทรนัสอีสานเอนซิสหรือว่ามีชื่อเล่นอย่างหนึ่งว่าไทยแลนด์สยามถ้าน้องไปเที่ยวที่ต่างประเทศแล้วไปเจอตัวนี้จัดแสดงรู้เลยว่ามาจากบ้านเรา
ครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเจอที่สยามสแควร์ลูก
นะ
มันจะเขียนว่าสยามสแควร์โมไทรานโซนัสแบบนี้ไม่ใช่ไม่ตลกเลยแป๊บแป๊บ
<laughs>
โอเคอ่ะแล้วแบบนี้ล่ะเชิงกรานไปในทิศทางเดียวกันแปลว่าเป็นแบบ
นก
โอ้โห
โอ้เก่งมากค่ะ
เป๊ะไหมพี่หมี
เป๊ะค่ะ
นักเรียนอาจจะโดนแอร์อาจมีหาวบ้างเล็กน้อย
นักเรียนแบบ <laughs> เกรดสี่ไปเลยค่ะ
โดนแอร์โดนแอร์ ครับต่อลูกมา
อ่าเด็กๆมาดูด้านนี้ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าสายสัมพันธ์กับนกคืออะไรบางคนสงสัยว่าลูกหลานของไดโนเสาร์คือพวกกิ้งก่าหรือเปล่าแท้จริงแล้วนะคะลูกหลานของไดโนเสาร์ก็คืออะไรคะเขามีการวิวัฒนาการด้านของปีกนะคะเป็นเวโรซิแรปเตอร์นะคะวิวัฒนาการมาเป็นนกชนิดแรกบนโลกของเราที่มีชื่อว่าไอออปเทริกนกชนิดแรกบนโลกของเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะอาจจะกระพือ
ครับ อ๋อ
อ่ะยอมทุกอย่าง
ปีกไปได้ไม่ไกลไม่ได้บินได้บนอากาศเหมือนณปัจจุบันนี้แค่วิวัฒนาการมาหลังจากนั้นก็พัฒนาการมาเป็นกา
มันก็เหมือน
อ่า
เราเห็นตัวไดโนเสาร์แล้วเราก็จะไปเจอรอยตีนกัน
เฮ้ยเราเรียกรอยตีนเลยใช่ไหมครับถูกต้อง
เรียกว่ารอยตีนเลยค่ะ
เพราะมันเป็นสัตว์
อู้เก่งมากค่ะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ใช่ค่ะถ้าเป็นมนุษย์เราจะเรียกว่ารอย
เฮ้ยฉลาดมากเลยอ่ะ
เท้า
เก่งมากค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่คำหยาบนะคะถ้าพูดถึงรอยตีนไดโนเสาร์นะคะก็จะมีการที่พิมพ์ลงไปแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะคะอ่าเดินสองขาเดินสี่ขาแบบ
ครับ
อ่าอันนี้น่าจะตัวใหญ่
นี้นะคะกินเนื้อกินพืช ก็จะแตกต่างกันประเทศไทยของเราเจอเยอะมากค่ะ
อันนี้คือเราเจอจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเจอจริงๆตรงนี้พี่พี่นักธรณีออกไปเก็บพิมพ์ตัวอย่างแล้วมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ให้ได้ชมกัน
อ่า
อย่างตัวนี้ก็จะเจอเยอะหน่อยที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะคะ
คือทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่อย่างเงี้ยเหรอพี่หมี
มี
คุณผู้ชมครับนี่คือหลักฐานทั้งหมดนะครับว่าอย่างเมื่อกี้พี่น็อตสันนิษฐานมั่วๆเอ้ยจริงเปล่าไม่จริงหรอกอะไรเนี่ยนี่คือหลักฐานที่เขาขุดเจอจริงๆเดินไปเจอค้นพบจริงๆนะครับแล้วก็ทำการศึกษาวิจัยจนทราบว่าอันนี้คือของจริง
ใช่ค่ะตรงนี้อยู่ที่วนอุทยานภูแฝกนะคะเป็นไดโนเสาร์เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่
ต้องไหม
กินเนื้อขนาดใหญ่เทอโรพอดนะคะตัวใหญ่มากเราเจอประมาณยี่สิบสองประมาณยี่สิบสองรอยอะค่ะ
โอ้โหแสดง
แต่ว่าเด่นชัดประมาณเจ็ดรอย
แสดงว่าเอ่อเขาเดินมาอย่างเงี้ยตั้งนานแล้วจนชั้นโคลนอะไรตรงเนี้ยมันกลายเป็นหินเป็นอะไรมันก็เลยแข็งตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ โหมันใหญ่เหมือนกันนะครับ
มันยังอยู่ได้ไงเนี่ย
ใหญ่ค่ะ เราไปดูที่ของจริงเลยนะ
เด็กๆครับขวามือของพวกเราครับจริงจังและยิ่งใหญ่มากคุณผู้ชมดูทางนี้ครับเด็กๆหน่อยครับ
ค่ะห้องนี้เราเรียกว่าห้องปฏิบัติการโบราณชีววิทยาสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะเป็นห้องที่พี่ๆนักธรณีนักวิจัยทำงานแล้วก็ทำการศึกษาวิจัยนะคะอยู่ในห้องนี้นั่นเองค่ะ
นี่มันกระดูกจริงเหรอ อย่างเงี้ย
คือทำงานจริงๆในห้องนี้เลย
ใช่ค่ะหลังจากที่ไปขุดแล้วก็สำรวจนะคะแล้วก็นำเคลื่อนย้ายเข้าสู่ห้องปฏิบัติการก็จะต้องมาปฏิบัติงานต่อให้จบกระบวนการจนถึงงานวิจัยเสร็จเรียบร้อยนั่นเองค่ะ
อย่าอย่าเขย่าอย่าเขย่า ไปจับได้แต่อย่า
แปลว่าสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดตรงนี้ อาจจะเป็นของจริงที่เป็นฟอสซิลเป็นซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้งหมดที่ค้นพบในประเทศไทย
ใช่ค่ะโอเค
โอ้โหอ้าวไปต่อเลยห้องนี้ดีมากๆถามว่าของจริงมีที่ไหนบ้างเมื่อไหร่นี่ด้านนี้เลยลูกเด็กๆเห็นไหมที่พี่ๆเขาทำแบบเมื่อกี้ที่เราถ่ายรายการกันอยู่แล้วก็เห็นพี่ๆเขากำลังแบบปัดๆกันอยู่
ค่ะ ค่ะ เทียบ นี่ค่ะเห็นไหม เวลาน้ำมา
ค่ะ
เป็นแบบนี้เลย อันอันอันนี้คือตรงที่เมื่อกี้นี่นะ
ใช่ค่ะที่เราไปดูมาเมื่อสักครู่นี้นะคะถ้าเวลาเวลาน้ำมาก็มาแบบนี้เลยนะคะถ้าฝนตกดีหน่อยในปีนั้น
ที่พี่หมีบอกครับว่าบางทีมันจะต้องมีการซ่อมแซมประจำปีเนื่องจากว่าพื้นที่นั่นคือพื้นที่จริงเวลามีฝนตกมาพื้นที่เป็นพื้นที่ภูเขาเป็นที่ลาดด้วยน้ำมันก็จะลาดตามลงมาแล้วก็จะเข้าไปอยู่ในร่องที่เราขุดเจอซากดึกดำบรรพ์หรือว่าซากไดโนเสาร์ก็จะเป็นภาพแบบนี้
ลาดชันใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ๆเขาก็ต้องสูบน้ำออกขุดออกแล้วก็มาซ่อมแซม
ใช่ค่ะ
โอเคไปเด็กๆและนี่ก็คือโซนสุดท้ายก็เติบโตเจริญวิวัฒนาการกันขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นมาเป็นมนุษย์
มนุษย์ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับผมเป็นไงเด็กๆชอบไหมที่นี่พิพิธภัณฑ์สิรินธร
โอ้
ค่ะ
เปิดวันไหนบ้างปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดทำการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะปิดไว้ให้บริการทุกวันจันทร์เปิดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ครับผมบอกแบบนี้เลยว่าเห็นแบบนี้เนี่ยเป็นหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่ผมว่าในเมืองไทยอันนี้คือดีมากๆแล้วก็มีข้อมูลที่ละเอียดมากๆเจ๋งมากๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับผมมาเที่ยวที่กาฬสินธุ์มาได้เลยสำหรับพิพิธภัณฑ์สิรินธรที่นี่พวกเราครับขอบคุณพี่หมี
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงครับบันไดสวรรค์
นี่ บันไดสวรรค์มีทั้งหมดกี่ขั้นนะครับ
หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นครับ
หกร้อยห้าสิบสี่ขั้น
เดินขึ้นไปเลยครับ
จริงป่ะ
แน่นอนครับก็ได้ครับ
คุณก็อยากเดินขึ้นไปเหรอ
ครับ
ขับรถก็ได้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้สำหรับคนทั่วไปแต่เราจะไปทางนี้นี่แหละแต่เราจะหายตัวขึ้นไปเดี๋ยวพี่น็อตนับหนึ่งสองสามแล้วจะกระโดดนะ โอเคไหม นับหนึ่ง
อืม
สองสามฮึบ เป็นไง เป็นไง
ไม่พร้อม
ง่ายกว่าเยอะไม่เหนื่อยเลย
ง่ายมาก
สรุปแล้วเมื่อกี้เนี่ยบันไดที่เรากระโดดวุบขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยก็คือกี่ขั้น
หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นครับ
แล้วก็พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นวิวแทบจะสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับของเมืองกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับเอาล่ะไหนๆขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระพุทธรูปทางด้านนู้นหน่อยดีกว่านะครับไปพวกเราเชิญครับ พวกเราครับทำความเคารพคุณป้าประหลัดครับสวัสดีคร
ส วัสดีครัับ
บ
พระพรหมภูมิปโลนี้ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอสาสขัน
ครับ
ท่านคือท่านผู้ว่าบุรีพรหมลักขโน
ครับ
ท่านก็ได้นำพาชาวบ้านมาสร้างพระพรหมภูมิปโลขึ้นบนยอดเขาภูสิงห์แห่งนี้
ครับ
เพราะว่าในการอพยพครั้งนั้นทางราชการโดยกรมประชาสงเคราะห์นะคะได้จัดสรรพื้นที่เชิงเขาภูสิงห์เนี่ยให้ชาวบ้านได้สร้างเป็นที่อยู่อาศัย
ครับ อ๋อ
ค่ะ ก็เลยมีที่ตั้งอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็มีพระพรหมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
ในคราวที่ถูกน้ำท่วมพัดบ้านพัดเมืองมาที่ตรงนี้จะสามารถมองเห็นทิวทัศน์สามร้อยหกสิบองศา
อ๋อ จริงสวยมาก
ค่ะเพราะว่าถ้ามองไปขวามือเราก็จะเป็นเส้นทางสู่ตัวเมืองกาฬสินธุ์
ๆครับ
ถ้ามองไปทางทิศตะวันออกก็จะเป็น ตัวอำเภอสมเด็จแล้วก็เบื้องหน้าเราจะมีวัดพุทธนิมิตภูข้าวอยู่การห่มผ้าพระพรหมนี้นะคะจริงๆแล้วจะห่มกันช่วงเทศกาลสงกรานต์คือเปลี่ยนผ้าอังสะสรงน้ำพระพรหม
อ๋อ โอเค ครับผม
ค่ะแต่ทีนี้นะคะด้วยความศักดิ์สิทธิ์ด้วยบารมีของหลวงพ่อ
ครับ
มีหลายคนมาอธิษฐานขอพร
ครับ
แล้วประสบผลสำเร็จ
อ๋อ
ก็จะมาทำกัน
หนึ่งในนั้นเป็นป้าประหลัดหรือเปล่า
ก็มีส่วนมีบ้างก็บางทีบางทีเนาะ
มีบ้างอ่ะ ครับครับครับ
การเชื่อ ในเรื่องบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าท่านก็คืออ่าพระคู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ
ก็เป็นเรื่องที่ดี ครับ
ซึ่งหลายคนก็พอคำอธิษฐานสมหวัง
อ่า
ก็จะมาเปลี่ยนผ้าพระพรหม
อ
ห่มืผ้าอังสะใหม่ค่ะ
ม เดือนตุลา
ค่ะ
จะมีตักบาตรเทโว
ค่ะใช่
ฝากได้ครับเผื่อใครอยากจะมาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับ พระพรหมภูมิปโลบนยอดเขาภูสิงห์นะคะ
ครับ
ทุกเทศกาลออกพรรษาเราจะมีงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ
ครับ
ซึ่งเป็นกิจกรรมงานใหญ่ระดับประเทศนะคะ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ในงานตักบาตรเทโวโรหณะนี้จะมีขบวนเทวดานางฟ้าและก็พระสงฆ์จำนวนห้าร้อยรูปนะคะ
ครับ
เดินจากยอดเขาภูสิงห์ผ่านบันไดสวรรค์
ครับ อือฮึ
จำนวนหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นเพื่อไปรับบิณฑบาตจากพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมรอใส่บาตรทำบุญนอกจากได้ใส่บาตรพระสงฆ์แล้ว อาหาร ที่ท่านนำมาใส่บาตรนั้นยังได้ทำทานให้กับ พี่น้องประชาชนผู้มีความมีปัญหาทางสังคมด้วยนะคะอยากจะเชิญนะคะ ตุลาคมปีนี้หลังเทศกาล
ครับ
อ, ออกพรรษา
ครับ
สัปดาห์ที่ถัดไปนะสัปดาห์ที่สองเสาร์ที่สองก็จะมีการตักบาตรเทโวโรหณะชวนน้องน็อตมาด้วย
โหขอบคุณมากครับมาแนะนำ
น้องโนอาด้วยนะครับแล้วก็
น้องคุณด้วย
น้องคุณด้วยมาใส่บาตรด้วยกัน
นะครับ ได้เลยครับยังไงเดี๋ยวถ้าไม่ติดอะไรมาแน่นอนอยู่แล้วครับเดี๋ยวมาเก็บภาพด้วยนะครับวันนี้พวกเราทุกคนครับขอบคุณป้าประหลัดด้วยครับขอบคุณคร
นะคะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ับ วัดพุทธาวาสภูสิงห์บันไดสวรรค์หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นของวัดพุทธาวาสภูสิงห์ตั้งอยู่บนยอดเขาภูสิงห์เป็นเสน่ห์ชวนผู้เดินทางมาท่องเที่ยวได้สัมผัสโดยด้านบนเป็นที่ประดิษฐานพระพรหมภูมิปาโลพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัยถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มีลักษณะสมส่วนและสวยงามที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทยมีพระวรกายสง่างามพระพักตร์เอิบอิ่มพระเนตรทั้งสองสดใสเปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรมและยังมีความสบายใจให้แก่ผู้พบเห็นและเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้มากราบไหว้บูชาเชื่อกันว่าผู้ใดได้เดินขึ้นไปกราบไหว้เปรียบเสมือนได้ขึ้นบันไดสวรรค์เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พวกเราครับปรบมือให้กับความสวยงามของสะพานเทพสุดา โอ้โหสวยมากเลยสวยไหมลูก
ครับ
เคยมาดูอย่างนี้แบบเวลาที่ไม่ได้ถ่ายรายการแล้วเคยมาดูอย่างนี้ไหม
เคยครับ
มาดูบ่อยเลยใช่ไหม
ครับเพราะว่ามาบ่อย
มาบ่อยใช่ไหมครับผมสวยมากๆแล้วก็อากาศกำลังดีเลยคุณผู้ชมวันนี้อุณหภูมิได้ประมาณยี่สิบกว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งนี่ถือว่าเป็นฉากสุดท้ายของพวกเราแล้วครับทุกคนครับวันนี้เราจะต้องล่ำลากันไปแล้วถามความรู้สึกของน้องๆดีกว่า
สนุกครับ
แล้วนอกจากสนุกแล้วได้อะไรมาบ้าง
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ การถ่ายรายการและก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับ
ครับผมชอบการเป็นพิธีกรแบบพี่น็อตไหมครับ
ชอบครับ
พอได้นะพอได้นะครับผมพี่คุณล่ะเป็นไง
สนุกครับ
สนุกเลยและอยากเป็นมัคคุเทศก์น้อยไหมครับ
ครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับผมภูมิใจ
ภูมิใจ
เนาะภูมิใจมากๆนะครับผมโนอาล่ะโนอาเนี่ยชอบไดโนเสาร์แล้วก็เป็นเด็กสายวิทยาศาสตร์เลยรู้สึกยังไงบ้างลูก
ก็รู้สึกค่อนข้างตื่นเต้นเล็กน้อยครับที่ได้เจอ สถานที่ในการขุดค้นพบไดโนเสาร์ของแท้
ครับผม แสดงว่าก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ค่อยได้มาหรือไม่เคยมาเลย
ไม่เคย
ไม่เคยมาเลยโอ้โหต้องให้พี่คุณเป็นผู้นำเนาะวันนี้เนาะอ่ะท้ายที่สุดลูกก่อนกลับบ้านไป ฝากเพื่อนๆหน่อยว่าถ้าอยากจะมาเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าอยากจะมาคนละคำถามแล้วกัน คนหนึ่งฝากเกี่ยวกับจังหวัดกาฬสินธุ์คนหนึ่งฝากเกี่ยวกับการมาเป็นมัคคุเทศก์น้อยใครจะเอาคำถามไหน
กาฬสินธุ์
อ้าวหมดเลย ต้องเป่ายิงฉุบหนึ่งสองสามโอเค เลือกเอาอะไร
ครับ
อ่าเลือกกาฬสินธุ์เราคิดมัคคุเทศก์น้อยไว้ก็ฝากกาฬสินธุ์ก่อนฝากจังหวัดกาฬสินธุ์
ขอให้ทุกคนมาเที่ยวกาฬสินธุ์เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันสวยครับ
ก็ถ้าอยากมาเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะครับ อย่างแรกนะครับ เวลาพูดต้องฝึกยิ้มพูดให้เต็มปาก แล้วก็มีความรู้ในด้านต่างๆ ที่เราจะไปเป็นไกด์นำนะครับ
ครับผมขอบคุณทั้งโนอาขอบคุณทั้งน้องคูณแล้วก็คุณครูท่านรองด้วยนะครับขอบคุณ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 ครับน่ารักมากๆเอาละครับหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้พี่น็อตน้องโนอาและน้องคุณลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบายสวยๆเลยพระอาทิตย์ตกแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ได้มา ดูเบื้องหลังการถ่ายทำรายการแล้วก็ได้มาท่องเที่ยวครับก็ได้เข้าใจว่าเขาทำงานกันยังไงได้ ความรู้เกี่ยวกับการที่มาเป็นมัคคุเทศก์ครับ
สนุกครับผมตอนแรกตื่นเต้นมากครับผมโล่งอกด้วยครับนึกว่ามันจะยากกว่านี้ไม่ยากครับไม่ยากครับผมอยากเป็นฮะ จะได้มีคนรู้จักเยอะๆคำขวัญของจังหวัดผมก็คือ หลวงพ่อองค์ดำลือเรื่องเมืองฟ้าแดดสงยาง
องค์นางเลิศล้ำวัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวาผาสวยภูพานมหาทาลำปาวไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
มัคคุเทศก์น้อย จะพาคุณเที่ยวทุกที่ มัคคุเทศก์น้อยเต็มร้อยสนุกทุกเส้นทาง